สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันอังคารที่ สอง เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ของนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเอฟเวอร์ตันครับเวลาตีสองสามสิบนาที ไปดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับสถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดครับเป็นฝั่งของนิวคาสเซิลครับเอาชนะไปถึง สาม ครั้งครับส่วนเอฟเวอร์ตันครับชนะไป สอง ครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับวันที่ เจ็ด ครับเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเป็นฝั่งของเอฟเวอร์ตันครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์ครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไปกันที่ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมครับผลงานล่าสุดของนิวคาสเซิลครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้สามครับยิงได้สิบเอ็ดประตูครับเสียถึงสิบสามประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุดครับส่วนเอฟเวอร์ตันครับยังหาชัยไม่เจอครับชนะไปศูนย์เสมอสอง แพ้ถึงสี่ครับยิงได้สี่ประตูครับเสียถึงสิบเอ็ดประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุดครับล่าสุดครับเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปถึงสี่ประตูต่อสามครับส่วนเอฟเวอร์ตันครับบุกไปแพ้บอร์นมัธสองประตูต่อหนึ่งครับ มาดูผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมครับผลงานในบ้านของนิวคาสเซิลครับชนะไปสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับยิงได้ถึงสิบห้าประตูครับเสียไปสิบสองประตูจากการลงสนามห้านัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับเกมเยือนของเอฟเวอร์ตันครับผลงานนอกบ้านยังไม่ดีครับชนะไปศูนย์เสมอสองแพ้สามครับยิงได้สองประตูครับเสียไปเจ็ดประตูจากการลงสนามห้านัดหลังสุดครับล่าสุดเกมเยือนของเอเวอร์ตันครับบุกไปแพ้บอร์นมัธครับสองประตูต่อหนึ่งครับ มาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลครับแข่งไปยี่สิบเก้านัดครับชนะสิบสามเสมอสี่แพ้สิบสองครับมีสี่สิบสามคะแนนครับอยู่อันดับที่แปดของตารางครับส่วนทีมเยือนครับเอเวอร์ตันครับแข่งไปยี่สิบเก้านัดครับชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้สิบสี่ครับมียี่สิบห้าคะแนนครับอยู่อันดับที่สิบหกของตาราง ไปกันที่อัตราการแพ้ชนะของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับนิวคาสเซิลครับมีอัตราการชนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการแพ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับฝั่งทีมเยือนครับเอเวอร์ตันครับมีอัตราการชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการแพ้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลแน่นอนครับ